ตัวนี้แหละ
สาวโตะอายุจักปีแล้วสาวโตะ
17
17 ปีเนาะเป็นได้สถานะเอา
โสดปกติ
สูตร
โสดเนาะ
ยังโชดอยู่
เจ้าแม่นเจ้าเลือกบ่งามขนาดนี้เจ้ายังโสดอยู่เจ้าเลือกบ่
บ่เลือก บ่มีไผเอา
โอ
ไม่ไปเอาโอ้้
จะมักคนแบบใด
แบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้
อะไรก็ได้เก่ง
สมมุติว่าผู้บ่าวฝั่งไทยเขาอยากจะมาเล่นนำเจ้าเจ้าให้เขามาบ่
ได้
ได้จะได้เขาสิเอาเข้ามาเด้อเขาจะเฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดหยังให้เขากินคือว่า
ได้เนาะ
คนไทยมา
หน่อไม้
หน่อไม้เนาะโอ
เออหน่อไม้อาหารบ้านเฮาแม่นเล้ยคือก็บ่มี ติบข้าวก็บ่มีแล้วนะ
บ่
อ่า
สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอันน่ะ สงสารนี่เจ้าจักได้หยัง เป็นความฝัน
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
เอาผม
โอ้นี่เด้อ
พอจะเป็นผู้ชายก็จะแยกนอนนะแม่แหละแต่ว่าตอนนี้แยกนอนนะแม่อยู่เพราะบ่มี
โอ้แต่บ่มีผ้าห่มตอนนี้นะ
แม่น
ก็คือผ้าห่มพื้นเดียวก็คือนอนกับแม่ตุ้มกับแม่เลย โอ้ตุ
นี่ลูกเคยนี่ต้องรู้ได้ ลูกเคยต้องรู้แต่ว่าเคยนี่เขาบ่ใช้ คนเฝ้าโต๊ะนี่ผู้หญิงนี่ใช้ด้วยทุกคนเลย
ก็ใส่แต่ลูกจะไผเนาะ
เออต้องลูกไผ่นี่ต้องได้ใช้
โอ้นี่ทุกคนประเพณี
เขาบ่ใช้เป็นระยะ เออลูกเคยนี่ต้องได้ใช้นั่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้คืองานอยู่ได้
เคยมาแล้วบ่เนี่ย มาแล้วบ่เคย ยัง
เคยมามีแต่นั่งท่ากินอย่างเดียว
ขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่นะ
ไปได้เฮ็ดเว้ย
ได้เฮ็ดวี คือไผ่อยู่ต้องอยู่เฮือนนี่เด้เคยมาโดนๆมาเยี่ยมมายามก็ต้องได้ท่ากิน
นี่ก็คือเฮือนสารบ้านซอง
เป็นแค่เด้คนแค่
เออเป็นแค่แล้ว
บักลาบเฮ็ดลาบเป็ดกิน
ไปกับเขาน่ะ
ทำกับข้าว ตาเรียบ
ตาเรียบตาเรียบ
แน่เนาะตาเรียบเนาะ
ตาเรียบ
ตาเรียบ
โอ้คนงามมากเลย
โอ้ เอา
ปาโถมาแต่บ้านเริ่ม
ช้ำมาแต่เฮือนผัวเนาะ
เพื่อนเราอีกวะ
เออ
อ่ะแม่นบ่ ของคนนี้บ่
เออนี่แหละ
อ๋อ
ใช่ผม
มันคือแปลกแท้อ้าย
อันนี้เนี่ยเขาเจ้าไม่ทันได้ใส่เด้อ เขาเฮ็ดสายมันมาไว้อันนี้นะเฮ็ดสายไว้แล้วเขาเจ้าจะเอาน้ำโมะมาดองไว้นี่
โอ้โอ้ยงามงาม
เพิ่มมีเพิ่มมันคือขึ้นมาใหม่นี่
โอ
งามได้นี่
้
เขาเจ้าสีไปใช้เป็น พัสดุตักน้ำใน
ว้าวได้น้ำมูนะกะ
ตอนนะ ฮะน้ำโม
ว้าวได้น้ำมูนะก็ไว้ชาหูได้นะไว้ชาหูได้
อันนี้
บ่
น้ำโมไว้นี่อันนี้นะน้ำโม้แท้
<laughs> โอ
น่าจะเป็นหม้อทองเนาะ
นี่ทุกคน เห็นบ่หมากน้ำเต้าคอมันยาวๆทุกคนเท่าที่เบาไซบ่เคยเห็นมาก่อนน่ะมันแปลกๆคอมันจะยาวได้แบบนี้นะ งามๆ เห็นบ่ เขาเอิ้นน้ำเต้ายังไงมันคือคอยาวแท้ โอ้ทุกคน นี่
พี่
ก็คือเฮือนซานบ้านสองของ พี่น้องชนเผ่าอันน่ะตะอุย บ่นอนเลยได้นี่
แต่คือเกือบตัวนะ ตัวนี้โบเกือบเจ้ากินนี่นะ ตัวนี้โบเกือบเจ้าน่ะกินมันก่อน
สบายดี
สบายดี
เชิญได้เลย
นบไหมนบไหมนบไหมป้าก่อนโทรศัพท์ป้าก่อนนะ ป้าก่อนโทรศัพท์ สบายดีชาวโต๊ะ
สบายดี
นบนี่นบนี่สบาย
สบายดี
เออ โอ้ยทานบก่อนเนาะ
สร้างหางในบ่แห้งอันนั้น
แม่น
บ่ฮักดอกได้อยู่ที่เฮือนเจ้านี่อยู่3คน4คนได้ติ
ได้
ได้เนาะกระตกกระตกนำกันหมดเลยเด้อทุกคนเด้อ
เออแม่น
เฮือนของน้องคือสิประมาณนี้แหละคือเฮา
แม่น
สาว
มากับ
แม่น
ไปสาวไปเลย
บ่าวบุญตาตอนนั้นสาวโต๊ะ
สาวโต๊ะ
สาวโต๊ะ
โต๊ะตั้งกระดานดำเอาตอนนั้น
อ๋อสาวโต๊ะ
อ๋อสาวโต๊ะ
โต๊ะตั้งกระดานดำ
มามื้อนี้งามกว่ามื้อก่อนได้ มามื้อก่อนเฮานั่งอยู่เฮือนพุ่นมันมืด
ไปใส่คือบ่เห็นบ่เมือง
ไปซุ่ม
ไปจุดซุ่มจุดซุ่มตั้งอะไร
ไปเฮ็ดหยัง
แม่น
ไปเฮ็ดหยังจะเอาไปอยู่พุ่น
ไปเห็นหยัง
ปลูกมัน
โอ
ไปปลูกมัน
ปลูกมันต้นอยู่พุ่น
้
รับจ้างบ่
บ่ ไปช่วยเอื้อย
เออไปช่วยเอ้ยอยู่พุ่น เอ้ยเอาผัวอยู่พุ่นบ่
แม่น
โอ้คันเอาผัวแล้วต้องมือเฮือนผัวเลยเนาะหรือก็เลยไปช่วยเอ้ย
โอ้มันนี้
จักมื้อจะไปอยู่พุ่น
10 มื้อ
10มื้อโดนเติบ
เกียมสิไปตักน้ำมันนี่เนาะ
เฮามาหาช่องเทื่อก็บ่เห็น
แม่นๆ
พอดีโทรนัดกับบ่าวบุญตาว่าให้อยู่เฮือนเราก็ว่าเราคาเวียกอยู่พุ่นก็เลยเลื่อนไปอีกนะ
ตัวนี้ยังไม่ไหม้อยู่เลย
มามื้อนี้มาเห็นโอ้เชื้อก็สีแดงงาม คนก็งามๆอาบแล้วบ่น้ำน่ะ
งาม ตัวจริงงามกว่าในคลิป
ยัง
ยังบ่ทันอาบน้ำได้นี่ใด
เด้อทุกคน บ่โอ้
ยังช้ำนี่อาบน้ำให้งามกว่านี้
แม่น
คือบ้านเจ้านี่ค่อยเห็นคนหลายๆนี่เขาเฮ็ดหยัง
งะ
กินงะ
เขากินนะ
กินงะแล้วภาษา
ภาษา
ผู้ไทยภาษาลาวเฮาแล้วแม่นเปิดประตูลาวเด้อ โอ้เนาะเนียนขนาดเนาะทางนั้น
ตัวคณะทีมงานเขานี่
สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ไปทีมเฉพาะหมวกแดงนี่
บ้าเสียดายได้โมงนี่ได้รอนำตัวนี้แหละ
สาวโตะอายุจักปีแล้วสาวโตะ
17
17 ปีเนาะ เป็นได้สถานะเอา
โสดปกติ
สูตร
โสดเนาะ
ยังโชดอยู่
เจ้าแม่นเจ้าเลือกบ่งามขนาดนี้เจ้ายังโสดอยู่เจ้าเลือกบ่
บ่เลือก บ่มีไผเอา
โอ
โอ้ยไปเอาโอ้
จะมักคนแบบใด
แบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้
ก็ได้อยากได้อยู่บ่ คันมี FC มากนี่เขาสนใจนี่ ลบได้บ่พบได้เนาะ
ได้ อืม
เขายังมาเอาเทือนมาชาติเด้ มี FC หลายคนอยู่เห็นในวิดีโอก่อนนะว่าอยาก
สาวโต๊ะ
มาหาเจ้าให้มาเนาะ เออ
สมมุติว่าผู้บ่าวฝั่งไทยเขาอยากจะมาเล่นนำเจ้าเจ้าให้เขามาบ่
ได้
ได้จะได้เขาสิเอาเข้ามาเด้อ
ได้เนาะ
อ๋อ
เขาสิเฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดหยังให้เขากินคือว่า
ไว้เด็ก
คนไทยมา
ๆ
หน่อไม้
หน่อไม้เนาะโอ
เออหน่อไม้อาหารบ้านเฮาแม่นเล้ย
เด้อผู้บ่าวฝั่งไทยเด้อมาต้องกินหน่อไม้ให้เป็นเด้อ
น้ำดิน้ำกินเจ้าสิพาเขากินน้ำอยู่ไส
ปะอยู่ห้วยเนาะ
เพื่อบ่อยากให้
แม่น
โอ
มันผิด
น้ำห้วย
้น้ำห้วย
เอาทุกคนถ้าผู้ใดจะกินน้ำห้วยเด้อมาหาชาวเผ่าตะโอยอยู่บ้านแสน
แม่น
ไม่เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตงามงามทุกคน
สาวบ้านแซนเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้บรรยากาศยามแลงๆที่ว่า ชาวบ้านกำลังรวมตัวกันที่ว่าเขากำลังสิเฮ็ด ฮีตประเพณี กินข้าวง่าหรือว่าเปิดประตูเล้าภาษาลาวบ้านเฮา มื้อเช้าเขาจำเนาะ
อืม
พี่น้องจะมาหลายเนาะ
โอ้ กินง่าย
ยังสิมาบ่เอ้ยเจ้าอยู่จุชุมบ่กะเขามาบ่มื้อนี้
บ่
เขาบ่มา
เข้ามา
อ๋อคิดว่ามา มีแต่ผัวมาเคยมาแม่นบ่
เรา
เขาบ่มาอีก
บ่
คิดว่าผู้เป็นเคยต้องได้มา
ผัวเราบ่สบาย
โอ
โอ้
แค่บ่สมแค่เราอ้ยู่ดีมีแห้งละมานะ
เอา
เสียบ่
บ่
บ่ได้กินกินเหล้าเลยเนาะมันมีเหล้าเนาะ
แล้ว คันเฮือนอยู่เฮือนเจ้านี่บ่ได้กินมันบอกมื้อแลงนี่ถ้าว่าเฮือนพี่น้องกินเจ้าไป
ไปคันมีเงิน
อ๋อ
อ๋อเอาไปกินงะนี่เสียเงินบ่
เราชื่อเราชื่อหยังให้หมู่กินเด้เนาะ
โอ้แบบนี้เนาะบ่ว่าเราบ่เคย
ถ้าเราไปเฮือนพี่น้องเราได้เงินได้
แม่นบ่
ได้ค่านั่งค่าหยังเด้ผู้บ่าวมาลิ้นมาหยังแล้วก็
โอ้แนวนั้นเนาะ
เย็นเหล้าเย็นเบียร์แล้วก็ได้แหละให้ผู้ละ
อ๋อ
40 50 พันเพื่อแจ้งได้อยู่200,000 300,000เนาะ
แม่น
สาวก็ลืมเราเว้าเราเคยได้เทื่อละ400,000บ่ได้เราไปได้
อันนี้แม่นบ่อนนอนเจ้าแล้วบ่
เราได้หลาย เจ้าน่าจะได้หลายกว่าเจ้างาม
อ๋อไปนอนไส อ๋ออันนี้บ่อนนั้นเอื้อยบ่
เรานอนนำแม่
โอ้ โอ้นอนนำแม่
ผ้าห่มผืนเดียวเราบ่มีผ้าห่ม
โอ้
เฮามาหาก้อนน่ะเกือก็บ่มีติบข้าวก็บ่มีเราน่ะ
บ่ สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอันน่ะ สงสารนี่เจ้าจักได้หยัง เป็นความฝัน
ผ้าห่ม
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 โอ้นี่เด้อ
พอจะเป็นผู้ชายก็ยังแยกนอนนำแม่หั้นแหละแต่ว่าตอนนี้ยังนอนนำแม่อยู่ผ้าห่มบ่มี
โอ้แต่บ่มีผ้าห่มตอนนี้นะ
แม่น
ก็คือผ้าห่มผืนเดียวก็คือนอนกับแม่ตุ้มกับแม่เลย โอ้ทุกคนนี่
หากครั้งแรกได้เห็นผู้สาวที่ว่าเป็นสาวแล้วยังนอนนำแม่อยู่
แม่น
แยกบ่ได้ถ้าแยก
บ่มีผ้าห่ม
ลูกเอาไปบ่แม่บ่มีถ้าให้แม่บ่ลูกบ่มีเด้
อ๋อ อันสินอนอันน่ะห่างจากแม่บัดบ่มีผ้าห่ม
แม่นบ่มี
โอ้นี่ทุกคนก็หากผู้ใหญ่ใจดีอยากอันน่ะซื้อผ้าห่มให้น้องก็ยินดีเด้อทุกคนเราก็
สนับสนุนน้องได้ทุกคน
แม่นยินดีไปจะพานบุญให้ ตอนนี้กินข้าวกินน้ำแล้ว
ยัง
ยังเนาะ
หากมา
มื้อนี้
แล้วมันบ่จะปลูกมันน่ะ
ฮะ
แล้วบ่ปลูกมันน่ะปลูกมันช่วยน่ะ
ยัง
ยังอยู่ยังบ่แล้วอยู่อ๋อ คิดว่าแล้วแหละอยู่ไปอยู่หลายมื้อเนาะ
10มื้อพู้นอยู่พู้น เป็น10แล้วฮอด10มื้อจะไปปลูกมัน
10 มื้อแล้วว่ะ
10 มื้อ
ตั้งแต่เฮามาพุ่นแหละ
โอ้ โอ
ตั้งแต่เฮามาชุดก่อนน่ะเนาะแล้วก็เราก็ไป
้
ก็โดนเติบ
ผู้สาวบ้านเจ้าหลายบ่
หลาย
หลายเนาะ คือบ่เห็นเห็นแต่เจ้า <laughs>
เรางามกว่าหมู่ก็เราเลยเด่นกว่าหมู่ <laughs>
อ๋อ สิไปอาบน้ำจักโมง
5 โมงจัก
5โมงอันนี้มันจักโมง
เราอาบน้ำอยู่เพื่อนเรามี
อ๋อเจ้าอาบน้ำในเรือน
อาบน้ำ
บ่ได้อาบน้ำห้วยพุ่นน่ะ
บ่
อ๋อ
มีแต่ไปตักอยู่พุ่นน่ะตักน้ำตักน้ำห้วย
อ๋อ แต่เอาน้ำกินได้เอานี่ใช่เอาอยู่พุ่น
อยู่ห้วย
มองเขาไปอาบแล้ว
เจ้าได้แล้วน้ำกิน
ได้แล้ว
<laughs> ได้แล้ว
ได้แล้ว
อ๋อ
เอ้ยเราไปตักแล้ว
โอ้ใช่เอื้อย
นี่เอ้ยไผเราดิ
โอ
เอ้ยห้รือน้องเนาะเอ้ยเนาะ
เอื้อย
เอื้อย
เมียอายเด้
นี่ทุกคนมื้อนี้ก็มา
เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้อยู่นะปกติก็น้องอะไรไปตักน้ำคู่มื้อตอนเช้าตอนแรกนะ
มาเบิ่งวิถีชีวิตสาวบ้านแสนสาวโตะ สาวโตะเนาะสาวโตะบ้านแสนอายุ17 ปีเด้
สาวโต๊ะ อย่าลืมน้ำคนงาม สาวโต๊ะและสาวโต๊ะคนงามในนั้น
<laughs> บ่ใช่มาครั้งแรกมาพบมาพ้อน้องครั้งแรกทุกคนก็งามงามกว่าในคลิปเด้อทุกคนน่ะอยากให้
เอามาเห็นครั้งแรกก็เบ้าตาบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมีผู้สาวงามอยู่ในนี้บ้านนี้
โอ้ เรือนซานบ้านซ่อนของน้องก็ประมาณนี้แหละทุกคน
บ้านนี้แหละ
นี่
ถ้าว่าสาวโต๊ะเอาปูนเฮ็ดเกาะทางนั้นก็ได้เขาบ่จะมือเฮือนผัว
โอ้
ได้
ได้เนาะ
เคยเอ้าเขาให้เคยมาอยู่ได้บ่
ต้องเกาะเอาเฮือนตั้งนั่นแหละปกติฮีตเขาก็ต้องได้มือเนาะ
อ๋อ แต่ส่วนหลายก็คือ
แต่ว่าถ้าว่าบ่อยากมือแล้วก็เกาะต่อกันเลยก็ได้เด้เฮือนอ้ายทางนั้น
อ๋อ
เฮ็ดเกาะออกมาทางนี้ก็เป็นเฮือนอ้ายนี่อยู่กับเมีย
แม่น
ทางน้องนั่งอยู่นี่
โอ้ก็คือแต่ว่ามาอยู่ได้แต่ต้องแยกเรือน
ต้องแยกช้ำแยกแหละ
โอ้ฉันมาแยกแล้ว
คือเฮือนหลังนั้นเฮาถ่ายเหมือนหั่นเด้เกาะไปเลยเฮ็ดครัวไปเลยเด้
อันนั้นเรือนลูกเขยบ่
เออ
แต่ส่วนหลายก็คือเฮาเมื่อเรือนครัวเบิดเนาะ มีบ่มีไผอยู่
ถ้าเอาผัวไก่ก็เมื่อบ่
เมื่อ
อยู่ไทยก็ไป
ไป
โอ้
ถ้าได้ผู้บ่าวไทยก็ไปเนาะยินดีไปนำ
เนี่ย มาเด้อผู้บ่าวฟังไทยเด้อมา
จะเว้าเป็นบ่ภาษาไทย
บ่เป็น
บ่เป็น
บ่แม่น
<laughs> เจ้าชีวิตในไหนบัดนี้ ภาษาไทยกินข้าวว่าไหน
<laughs>
บ่ฮู้
<laughs>
<laughs> น้องก็บ่ฮู้
แม่น
เฮียนเอาเนาะ คันว่ามีผู้สนใจแล้วก็โทรจีบโทรล่มกันผู้บ่าวมาหาแล้วก็ต้องเป็นและคำหนึ่งคำไทย คือเฮาไปแถวชนเผ่ามังกรชนเผ่าตะโอยนี่แหละทีมงาน
เขาว่าไทยบ่
YouTube เฮาก็ยัง พอเป็นเด้จักเล็กจักน้อยภาษาชนเผ่าเด้
อ๋อ
อันนี้ถ้าว่ามีคนไทยสนใจก็ล่มกันจักเล็กจักน้อยไปก็เป็นค่อยเป็นไปเนาะ
คือเฮาฮู้กันภาษาโตเฮาเรียนตลอดเด้
เออ
คือเอาวันใหม่จำคำนี้ตลอด <laughs> แม่นบ่
แต่น้องมันก็เฮียนแต่
แม่
<laughs>
น้องมันก็ต้องฝึกภาษาไทยหลายๆเจ้าต้องเบิ่งโทรทัศน์ตลอด
ภาษาไทยนี่คือเอาวันใหม่แปลว่าแนวใด เว้าไทยเด้อเว้าไทยเด้อ
<laughs>
<laughs> นี่แหละทุกคนมาอัปเดตบ่ใส่มาครั้งแรกมาเยี่ยมมายามน้องเขตนี่สาวโตะถ้าผู้ใดสนใจ มีโทรศัพท์บ่
มี
มีเพจชื่อเพจนั่นน่ะ
คน
คน อ๋อเป็นภาษาลาวหรือภาษาไทย
สลาว
อ๋อภาษาลาวถ้าผู้ใดค้นหาได้ก็ค้นหาเด้อ <laughs> บ่ใช่ก็บ่มีคือกัน บ่มีเพจน้องคือกันเด้อทุกคนเด้อ
ติดต่อหาเคยแต่โอ้ยหลังไม่เลยทุกคนละ
<laughs>
<laughs> ชุดตู่เด้อทักชุดตู่
แม่น ต่อทีมงานเฮาได้บ่ใช่ก็มาครั้งแรกมาพบมาพ้อน้อง
ถ้าผู้ใดสนใจยินดี พอน้องเปิดใจนะทุกคนนะ
เปิดใจบ่ตอนนี้
พร้อมคบพร้อมคุย
แบบใดก็ได้บ่ผู้บ่าว
ผู้บ่าวรุ่นใดก็ได้
แบบใดก็ได้
<laughs> เออ
สมมุติอายุ30 40จะสิเอาบ่
เอา
เอ้าแต่บ่ติบ่เขา
บ่ติเนาะขอ
บ่ติ
อ๋อ
เพียงแต่มักฮักกันเนาะร่วมกันถึกใจแล้วมันรับได้เนาะสำใดกันเนาะ
แม่น
เจ้าคือบ่าวแบบพวกวัยรุ่นอายุ18 19ปีส่ำกัน
ช้ำใดก็เอา
18 19 ปีก็เอาเบิด
อ๋อเขาแค่แบบเขาฮักเดียวใจเดียว โอ
คือ้เฮาเนี่ยล่มกันถึกใจแล้วแบบใดก็ได้
นี่ แม่นบ่
เออ
อ๋อก็คือเรามักแบบหล่อๆหั้นนะ
สำคัญที่สุดก็คือให้มาด้วยความจริงใจเนาะ
แม่น
เออ
บ่หล่อก็ได้ สิเพิ่นว่าคาเป้เจ้าเสี่ยว
ถ้ามาด้วยความลอกลวงแล้วมาเพื่อตัวเพื่อลอกเราบ่ได้เพราะว่าซักกระเบือชาวโต๊ะได้
แม่นบ่โอ
แม่
้ ก็คือให้เขารับอันน่ะสถานะเราได้เนาะแบบว่าทุกข์ยากจังซี้เนาะ เขาคันรับได้ก็เอาเนาะเขาบ่ติเราอะนะ แบบ
บ่ติไผเอาเบิด
แม่น ลาวไทยได้เบิด
ได้
อ๋อเอาทุกคนวันนี้ก็ บ่ใช้มาก็สิค่ำแล้วเด้อทุกคนเลยพอดีน้องเพิ่นก็มาแต่ปลูกมันต้นพู้นตั้งแต่ตะโอ้ยพู้นแหละ
บ่ คือแขกมาในเฮือนเจ้านี่เวลาเขากินข้าวกินหยังเขากินเหล้ากินหยังเจ้าได้ยินเหล้าให้เขาบ่
แม่น
เออได้ยินเหล้าให้เขาเจ้าได้ค่านั่งเนาะจักหน่อยเนาะ
โอ้ เจ้าบ่เป็นคนเย็น
คันช่วยอ้ายมาลิ้นช่วยอ้ายมากินเหล้ามื้อแลงนี้ได้ให้เจ้าเลยเนาะค่านั่งเนาะ
อ๋อ
อ๋อทุกคนได้นะได้
โอ้
คือประเพณี ความชินเคยคือว่าไผมากผู้ใดมากเขาต้องได้ให้เด้
บ่เขาสิถามว่าคันผู้บ่าวมาเล่นนี่มาเล่นอยู่ไส
อยู่ตาราง
เอ้าอยู่ตารางบ่
อยู่ตาราง
อ๋อบ่ได้ลงอยู่เรือน
บ่คิดบ่ได้
ลมอยู่เฮือนบ่ได้นะผิ
ขึ้นบ่ได้
ดประเพณีนะ
อ๋อคันสมมุติว่าผู้บ่าวมาเล่นก็คือเอิ้นเราลงข้างล่าง ลงแบบไปนั่งเล่นอยู่พุ่นนั่นเนาะ
แม่น
โอ้บัดเช่นว่า
บอกง่ายๆถ้าว่าผู้บ่าวมาลิ้นเพื่อมาเพื่อจะจีบอย่างมากก็ต้องได้ขึ้นเฮือนคือว่าทีมงานถ้ามาลิ้นมาอย่างนี้ขึ้นได้เนาะ
ขึ้นได้
นี่
แต่คันผู้บ่าวแล้วบ่ได้
บ่ได้มาจีบเรานะว่าง่ายๆเลยบ่ได้มาจีบบ่ได้
บ่ได้
อ๋อ
มามักเราน่ะได้ขึ้นได้
ก็คือผู้บ่าวมาเล่นก็คือ
อืม
ลงไปเล่นข้างล่างเลย
แม่น
บ่ได้เล่นในเรือนให้เล่นในเรือนพี่ที่เด็ก
ผิดแล้วบ่ได้เลย
โอ้นี่ทุกคน
เจ้าเอาควายมาพร้อมเราได้
บ่โอ้ทุกคนนี่เด้อผู้ใดที่อยากจะมาแล้วก็ต้องรู้จักประเพณีเด้อทุกคนเด้อไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้อ
คือบ่ใช่มานี่คันบ่ใช่ว่ามักแหละบ่ใช่บอกมักบ่ใช่มามื้อหน้าต้องได้ของเราลงตารางแล้ว
แนวนั้นบ่
แน่นอนได้
อ๋อ โอ้ทุกคนนี่แหละ
ต้องรู้จักประเพณีเด้อ
แม่นแม่น
มาเพื่อมาด้วยความฮักก็ต้องขึ้นเฮือนบ่ได้ได้
แม่นถ้ามาแบบมาเล่นมาแอ่นคือจั่งบ่ใส่นี่ขึ้นได้
เออ ขึ้นได้
โอ้
คิดได้
นี่ทุกคน ประเพณีชนเผ่าตะโอ้ยเนาะ แต่ว่ามันคนละพื้นที่เนาะ
อืม
แต่ว่าเขตนั้นว่าขึ้นเฮือนเนาะ
เออ ขึ้นเฮือนเขตชนเผ่ามังกรน่ะเนาะเขาเอื้อนได้ขึ้นเฮือนได้เข้าฮอดชูมบ่นอนเลย
อ๋อ บ่
แตงตากันเด้อ
คักๆๆทุกคนนี่แหละ
โอ้โห
วันนี้อ้ายก็บ่มีหยังเด้อ จั่งใดก็ อ้ายก็ขอกลับก่อนแหละมืดแล้ว พู้นเราก็สิเดินทางกลับ
แชงก็เริ่มมืดน้องก็เริ่มสิไปอาบน้ำอาบในแล้วค่ำแล้วทุกคน
พู้น แม่น ก็สิบ่
สำหรับคลิปวิดีโอของมงขอบใจหลายๆนางเด้อ
ให้น้องไปอาบน้ำแล้ว
โดย
บ่มีหยังหลายอ่ะบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปทุกคนคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคน
ไปก่อน
<coughs> ใครเข้าอะไรชมคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวไซได้เด้อเพื่อ สนับสนุนให้กำลังใจบ่าวไซที่ไปอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนำวิถีชีวิตชาวลาว คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย